มะลิ หนูน้อยเจ้าปัญหา ตอน ลูกแพะเจ้าปัญญา
เช้าวันนี้น้องมะลิได้ออกมาใส่บาตรพร้อมกับพ่อและแม่ อย่างร่าเริงแจ่มใส เพราะรู้ว่าจะได้ไปวัด แล้วพระสงฆ์ก็เดินมารับบาตรที่หน้าบ้าน เมื่อให้ศีลให้พรจบแล้ว น้องมะลิก็ถามหลวงพี่แจ้ว่า
ศีลคืออะไรเหรอจ๊ะหลวงพี่แจ้ หนูอยากรู้ พ่อจ๋าก็ตอบไม่ได้
หลวงพี่แจ้พูดว่า
วันนี้หลวงตามนัสจะสอนเรื่องศีลห้าพอดี เดี๋ยวก็จะได้รู้กันทุกคน
ผู้ใหญ่มานพก็พูดขึ้นว่า
อีกสักพักผมจะพาน้องมะลิไปที่วัดนะครับหลวงพี่
เมื่อใส่บาตรเสร็จแล้ว ทุกคนก็พากันเดินเข้าบ้าน น้องมะลิก็พูดกับพ่อว่า
พ่อจ๋า เมื่อไหร่หนูจะได้เป็นเทวดาละจ๊ะ หนูท่องคาถาที่หลวงตาให้มาได้แล้ว จา ดา ยา ดู นิม ปะ
มานพยิ้มมองหน้าลูกสาวแล้วพูดว่า
เก่งจังลูกพ่อ วันนี้หนูต้องไปท่องคาถาให้หลวงตาฟังนะลูก ท่านจะได้ดีใจ
จ้าพ่อ หนูท่อง จา ดา ยา ดู นิม ปะ แบบนี้เลยนะจ๊ะ
แล้วทั้งสามคนก็พากันนั่งกินข้าว สักพัก ชาวบ้านก็พากันเดินถือแห อวนตาข่าย เครื่องมือดักปลา เดินมาที่หน้าบ้าน แล้วร้องเรียกเสียงดัง ชักชวนให้ผู้ใหญ่มานพไปหาปลาด้วยกันในบึงใหญ่ของหมู่บ้าน ซึ่งมีชาวบ้านจำนวนหนึ่ง ช่วยกันสูบน้ำออก และวิทน้ำอยู่ ผู้ใหญ่มานพเดินออกมาแล้วพูดว่า
ผมกำลังจะไปวัดพอดี เดี๋ยวผ่านไปจะแวะดูสักหน่อย
พวกชาวบ้านก็เดินจากไป ผู้ใหญ่มานพก็พามาลัยและน้องมะลิไปวัด ระหว่างการเดินทางนั้น ผู้ใหญ่มานพก็แวะดูชาวบ้าน เห็นจับปลาในบึงใหญ่อย่างสนุกสนาน บางคนก็นั่งย่างปลา กินเหล้าร้องเพลง อยู่ริมตลิ่ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ พอชาวบ้านเห็นผู้ใหญ่มานพแวะมาดู ก็ร้องตะโกนเรียก ให้เข้าไปสังสรรค์เฮฮา และดื่มกิน ผู้ใหญ่มานพปฏิเสธ และขอตัวพาลูกเมียไปวัดก่อน ชาวบ้านก็เข้าใจ เมื่อทั้งสามคนถึงวัดแล้ว ก็พากันขึ้นไปบนศาลา หลวงตามนัสก็นั่งรออยู่ พร้อมกับพระภิกษุและสามเณร น้องมะลิรีบเดินเข้าไปกราบหลวงตา แล้วพูดว่า
หลวงตาจ๋า หนูมาแล้ว หนูท่องคาถาได้แล้วจ้า จ้า ดา ยา ดู นิมปะ
เก่งจริงลูก วันนี้หลวงตาจะสอนเรื่องศีลห้าข้อ ที่ทุกคนควรรู้ ขอให้ทุกคนตั้งใจฟัง ศีลข้อที่หนึ่ง ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ แปลว่า ห้ามฆ่าสัตว์ ศีลข้อที่สอง อทินนาทานา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ แปลว่า ห้ามลักทรัพย์ ห้ามขโมย ศีลข้อที่สาม กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ แปลว่า ห้ามผิดลูกผิดเมียคนอื่น ศีลข้อที่สี่ มุสาวาทา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ แปลว่า ห้ามพูดปด พูดโกหก พูดส่อเสียด ยุแย หยาบคาย เพ้อเจ้อ นินทา กล่าวหาว่าร้าย ศีลข้อที่ห้า สุราเมระยะมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ แปลว่า ห้ามดื่มสุราของมึนเมา และยาเสพติดทุกชนิด ศีลทั้งห้าข้อนี้ หากผู้ใด ทำตามได้ ก็จะมีจิตใจเป็นเทวดา
เมื่อหลวงตาเทศน์จบ น้องมะลิก็พูดขึ้นว่า
หลวงตาจ๋า วันนี้หนูเห็นคนจับปลามาย่างกินด้วยจ้า แล้วหนูจะบาปไหมจ๊ะหลวงตา
ถ้าหนูไม่ได้ทำก็ไม่บาปหรอกลูก
น้องมะลิพูดอีกว่า
แล้วหนูก็เห็นคนนั่งกินเหล้ากันใต้ต้นไม้ด้วยจ้า แล้วหนูจะบาปไหมจ๊ะ
หนูได้กินเหล้ากับเขาหรือเปล่าล่ะลูก ถ้าไม่ได้กิน หนูก็ไม่บาป
แล้วหลวงตาก็นั่งขำหลานตัวเอง ที่ช่างพูดช่างคุย จึงทำให้ทุกคนหัวเราะกันอย่างสนุกสนาน หลวงพี่แจ้จึงพูดขึ้นว่า
น้องมะลิเคยจับปลาไหม
ไม่เคยหรอกจ้า หนู กลัวจมน้ำ ปลามันอยู่ในน้ำ หนู ไม่กล้าลงไป
หลวงพี่แจ้ก็ถามอีกว่า
แล้วน้องมะลิเคยดื้อกับพ่อแม่หรือเปล่า
น้องมะลิตอบว่า
หนู ก็ไม่รู้เหมือนกัน ถ้าหนูดื้อก็จะบาปหรือจ๊ะ
ถ้าหนูดื้อ ไม่เชื่อฟังพ่อแม่ ก็จะบาปนะ
น้องมะลิตกใจกลัว รีบพูดว่า
ต่อไปนี้ หนูจะเชื่อฟังพ่อแม่ หนูจะไม่ดื้อ หนูอยากเป็นเทวดา
คำพูดของน้องมะลิ ทำให้ทุกคนที่ได้ยิน หัวเราะชอบใจ แล้วทั้งสามคนก็พากันกราบหลวงตา ขอตัวลากลับบ้าน พอถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกา แม่มาลัยก็พาลูกสาวเข้านอน น้องมะลิถามแม่ว่า
วันนี้แม่จะเล่านิทานเรื่องอะไรให้หนูฟังจ๊ะ
เรื่อง ลูกแพะเจ้าปัญญาจ้ะลูก
เรื่องมีอยู่ว่า กาลครั้งหนึ่ง มีครอบครัวแพะ อาศัยอยู่ในป่า แม่แพะ มีลูกๆอยู่เจ็ดตัว สี่ตัวเป็นตัวเมีย และอีกสามเป็นตัวผู้ แม่แพะใช้ประสบการณ์ชีวิตของตัวเอง เลี้ยงลูกๆ และสอนให้ลูกๆทำตามตน ลูกของเธอจึงเป็นแพะที่ฉลาดมาก เช้าวันหนึ่ง แม่แพะจะออกไปหาอาหาร เธอจึงสั่งลูกแพะทั้งเจ็ดตัวว่า
อย่าเปิดประตูให้คนแปลกหน้านะลูก แถวนี้มีหมาป่าใจร้าย ชอบจับสัตว์กินเป็นอาหาร
ลูกแพะก็เข้าใจและทำตามที่แม่สั่ง แล้วแม่แพะก็ออกไปหากิน แถวริมลำธารในป่า ขณะนั้นเอง ก็มีหมาป่าชั่วร้ายตัวหนึ่ง เที่ยวเสาะหาเหยื่อกินอยู่แถวนั้น เมื่อรู้ว่าแม่แพะออกไปจากบ้านแล้ว ก็เดินเข้าไปเคาะประตูบ้าน ก๊อกก๊อกก๊อก แล้วเรียกลูกแพะให้ออกมาเปิดประตู
ลูกจ๋าแม่กลับมาแล้วเปิดประตูให้แม่หน่อย
แต่เสียงนั้นไม่เหมือนเสียงแม่ ลูกแพะจึงไม่เปิดประตู หมาป่าใจร้ายก็เรียกอีกครั้ง
ลูกจ๋าแม่กลับมาแล้วรีบเปิดประตูให้แม่หน่อย
ลูกแพะจึงใช้สติปัญญา ปรึกษากันแล้วพูดว่า
แม่ ช่วยยื่นขาให้พวกหนูดูหน่อย
แล้วหมาป่าก็ยื่นขาให้ลูกแพะดู ลูกแพะจึงรู้ว่าไม่ใช่ขาแม่ของตน แต่เป็นขาของหมาป่า ลูกแพะเลยไม่เปิดประตูให้ หมาป่าใจร้ายเห็นว่าลูกแพะรู้ทัน จึงจากไป แล้วเดินตรงไปที่ริมลำธาร ยืนเอาขาจุ่มลงไปในโคลน จนเลอะเทอะ มองไม่ออกว่าเป็นขาหมาป่า แล้วเดินไปเคาะประตูอีกครั้ง หมาป่าพูดว่า
ลูกจ๋าเปิดประตูให้แม่หน่อยแม่ไปหาอาหารมาเยอะแยะไม่มีแรงเปิดประตูแล้วขอให้ลูก ลูกๆออกมาช่วยกันเอาอาหารเข้าไปไว้ในบ้าน
ลูกแพะก็พูดว่า
ขอให้แม่ยื่นขาของแม่มาให้พวกเราเห็นหน่อย
หมาป่าก็ยื่นขาที่เปอะโคลนให้ลูกแพะดู เมื่อลูกแพะเห็นแล้วจึงพูดว่า
ทำไม ขาของแม่ ถึงมีแต่โคลนล่ะจ๊ะ
หมาป่าตอบว่า
แม่ลงไปหาอาหารริมลำธารมีผลไม้สุกตกอยู่เต็มไปหมดขาของแม่เลยเปื้อนโคลน
ลูกแพะหันหน้ามาคุยแล้วพูดกันว่า
หมาป่าใจร้ายมันฉลาดมากที่ตอบคำถามเราได้แนบเนียนแต่ขาของมันที่เปื้อนโคลนอยู่ก็ยังหลอกพวกเราไม่ได้
ลูกแพะจึงคิดหาวิธีจัดการกับหมาป่าใจร้าย ลูกแพะทั้งเจ็ดช่วยกันใช้สติปัญญา ก็คิดได้ว่าที่หน้าประตู มีรังผึ้งขนาดใหญ่อาศัยอยู่ ถ้าพวกเราช่วยกันทำให้รังผึ้งตกลงมาใส่ตัวหมาป่า ผึ้งที่แตกรังก็คงจะรุมกันต่อยหมาป่าเป็นแน่ พวกเราก็จะปลอดภัย เมื่อคิดได้เช่นนั้น ลูกแพะจึงช่วยกันไปหาไม้มาเขี่ยรังผึ้ง ในที่สุดรังผึ้งก็ตกลงมาใส่ตัวหมาป่าอย่างจัง ฝูงผึ้งในรังใหญ่ ตกใจแตกตื่นบินออกมาจากรัง รุมกันกัดต่อยหมาป่าจนได้รับความเจ็บปวดและวิ่งหายเข้าไปในป่าทันที เมื่อลูกแพะเห็นเช่นนั้น ก็กระโดดโลดเต้นดีใจ ที่สามารถใช้สติปัญญาเอาตัวรอดจากหมาป่าได้ ลูกแพะทั้งเจ็ดตัวเหน็ดเหนื่อยอ่อนเพลียและง่วงนอน จึงพากันไปนอนในที่อันอบอุ่น จนเวลาผ่านไป แม่แพะก็กลับมา พร้อมกับอาหาร แล้วจึงเคาะประตูเรียกลูกๆทั้งเจ็ดตัว ลูกๆทั้งหมด จึงออกมาจากที่นอน และจำได้ว่าเป็นเสียงแม่ของตนเอง จึงพูดขึ้นว่า
ขอให้แม่จงเอาขายื่นมาให้พวกหนูดูก่อน
แม่แพะก็รู้ว่าลูกลองใจ จึงเอาขาของตนเองยื่นให้ดู เพื่อเป็นหลักฐาน พวกลูกๆจำได้ว่า เป็นขาของแม่แพะ จึงเปิดประตูให้ แล้วออกมารับแม่หน้าประตู แม่แพะเห็นถึงความผิดปกติที่หน้าประตู จึงถามลูกๆว่า
เกิดอะไรขึ้นกับรังผึ้ง ทำไมถึงตกลงมาอยู่หน้าประตู แล้วยังมีฝูงผึ้งนอนบาดเจ็บล้มตายหลายตัว
ลูกแพะทั้งเจ็ดก็เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ฟัง แม่แพะดีใจมาก ที่ลูกแพะทั้งเจ็ดตัว มีความเฉลียวฉลาด ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ในยามคับขัน จนปลอดภัย ไม่เสียแรง ที่แม่แพะคอยอบรมสั่งสอนลูกๆเสมอมา เป็นเพราะลูกแพะเชื่อฟังแม่ไม่ดื้อรั้นนั่นเอง เมื่อแม่มาลัยเล่านิทานจบ น้องมะลิก็นอนหลับอย่างมีความสุข
ถ้าเพื่อนเพื่อนชอบนิยายของพวกเรา ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ